เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เราเกริ่นไว้ว่าทำไม Beacon ถึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองโดยเฉพาะ Line Beacon ต้องบอกว่าไอ้เรื่อง Beacon เนี่ยจริงๆเนี่ยผมเองก็เคยทำสิ่งนี้มานานแล้วจริงๆผมเคยทำพวกแคมเปญการตลาดจาก Beacon เนี่ย ตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนก็น่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศที่เอาไอ้ Beacon เนี่ยมาทำเรื่องของ Marketing วันนี้จะมาแชร์มุมมองเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะสุกงอมพอที่จะเอามุมมองมาเล่าด้วยละว่าทำไมเรื่องของ Beacon เนี่ยถึงจำเป็นจะต้องให้ความสนใจ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Beacon คืออะไรเนาะ Beacon คืออะไรเดี๋ยวให้ดูกันก่อน Beacon เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีอ่ะจุดเริ่มต้นมันคือยุคแรกๆอ่ะมันคือ Bluetooth LTE ต้องบอกก่อน Bluetooth LTE คือ Bluetooth Low Energy พลังงานต่ำมันก็เลยอยู่ได้นานปกติอ่ะ Bluetooth เปิดกันไม่นานเมื่อก่อนเนี่ยมันก็กินแบตแล้วแต่พอ Bluetooth LTE มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยอยู่ได้นานแล้วก็เป็นที่เริ่มรู้จักมากขึ้นตั้งแต่สมัยยุคก็น่าจะสัก 10 ปีที่แล้วและ iPhone เป็นคนเปิดตัวแรกๆนี่หน้าที่หลักการทำงาน Beacon เป็นประมาณนี้ครับมันก็จะส่งสัญญาณที่เราต้องการออกไปยังมือถือยุคนั้นใช้ได้แค่ iPhone นะต้องบอกก่อนนะยังมือถือที่อยู่ใกล้ๆให้ได้รับสิ่งข้อความบางอย่าง Data บางอย่างไปอาจจะเป็น notification อาจจะเป็น ad อาจจะเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่เราจะเซตเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นก็มันก็คือการส่งสัญญาณผ่านบลูทูธปกติแต่เป็นบลูทูธlow energy ก็เลยจะส่งได้แล้วก็จะมีโปรโตคอลเป็นอย่างที่ทำให้มันสามารถส่งเข้าไปถึงได้ทันทีนะครับอะไรประมาณนี้สมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำแคมเปญการตลาดหนึ่งก็ทำให้กับในเครืออย่าง Central แต่ก็น่าจะ10กว่าปีแล้วอ่ะก็เป็น10กว่าปีแล้วอ่ะตอนนั้นเราก็ให้คนมาบริจาคเวลาเราก็ใช้ Beacon เนี่ย iBeacon เนี่ยคือชื่อ trademark ของฝั่ง Apple เนี่ยคือ i ต้องมี i iBeacon นะแต่ Beacon มันคือตัวส่งสัญญาณนี่คือ base หลักก่อนเขาเลยไปเติม i ขึ้นมา iBeacon ทำให้เวลาคนเดินเข้ามาในห้างแล้วมีแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เราเขียนโปรแกรมไว้ให้มัน sync กับไอตัว iBeacon เนี่ยมันเริ่มทำงานในการ detect ในระยะประมาณ 20-25 เมตรณวันนั้นนะครับก็เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บระบบก็จะเริ่มทำงานเริ่มในการ calculate เวลานับเวลาว่าคุณอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่เอาเวลาที่ได้ไป turn เป็นเงินที่จะบริจาคให้กับหน่วยงานบางหน่วยงานซึ่งจำไม่ได้แล้วนั่นคือเรื่องราวในวันนั้นแต่หลังจากนั้นมาเทคโนโลยีนี้ก็ยังไม่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของบลูทูธคือเมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ยคนไม่ได้เปิดบลูทูธเป็นปกติไม่เหมือนวันนี้ทำไมมันถึงเปลี่ยนครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการเปิดบลูทูธเนี่ยถูกเชื่อกันว่ามันกินแบตมากไม่ใช่ทุกคนเปิดแต่ว่าวันนี้บลูทูธเนี่ยคนเปิดเป็นปกติเพราะว่า1เราใช้หูฟังไร้สายเป็นปกติทำให้คนเราเปิดบลูทูธเป็นปกตินี่คือข้อที่1ก่อนนะ factor ของ condition มันมาแล้วเดี๋ยวจะเริ่มมาเลคเชอร์ให้ดูกันต้องบอกก่อนเพราะไอ้เจ้า Beacon เนี่ยมันคือตัวส่งสัญญาณรูปแบบหนึ่งส่งสัญญาณบลูทูธ LTE ก็คือบลูทูธ Low Energy พลังงานต่ำอยู่ได้นานส่งได้นานแบตไม่หมดเร็วแบบเมื่อก่อน นี่คือ factor ที่1ก่อนนะครับส่งสัญญาณบลูทูธก็ในรัศมี ก็ตั้งแต่ประมาณ 25 เมตร แต่ก็เท่าที่เห็นข้อมูลใหม่ๆนะครับ ก็จะไปไกลได้ถึงประมาณสัก 100 เมตรนะครับรัศมี 100 เมตร นั่นหมายความว่าอะไรนั้น แต่เมื่อก่อนเนี่ยสิ่งนี้มันไม่เกิด เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย behavior คนเราเนี่ยไม่ได้เปิดบลูทูธเป็นปกติ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปิดบลูทูธส่งข้อมูลให้กัน แล้วก็ปิดเพราะเชื่อว่าเปลืองแบตแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย factor ที่มันเปลี่ยนคือไอ้เจ้าหูฟังไร้สายนี่แหละทำให้เราเปิดบลูทูธเป็นปกติ พอเปิดบลูทูธเป็นปกติเสร็จนั่นก็หมายความว่าโอกาสของ beacon กลับมา นั่นคือ point ที่ 1 ก่อนทำให้ beacon ถ้าเกิดเรามี beacon อยู่ beacon สามารถส่งสัญญาณมายังมือถือเครื่องนั้นได้ ถ้าอยู่ในระยะแล้วแต่จะ 20 หรือ 100 เมตร ก็แล้วแต่กำลังของ device ตัวนั้น ถัดมาอีก factor หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะ work และในบ้านเรา มันจะ work และในบ้านเราคืออะไรครับ factor หนึ่งคือ Line เนี่ยก็พยายามผลักดันไอ้เจ้า Line Beacon มาพักหนึ่ง จริงๆ ดันมาพักใหญ่แล้วนะตั้งแต่ก่อนโควิด แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอ use case ที่ work เท่าไหร่ แต่วันนี้ความ work ผมรู้สึกว่าพอ Line Beacon เนี่ยเขาเปิดให้เวลาคุณอยู่ในระยะรัศมี Beacon สักตัวหนึ่งเนี่ย คุณจะเห็น ad ตัวหนึ่งมันจะทะลุเข้ามาเลยในมือถือคุณ มันจะไปอยู่ตรงด้านบนแบบนี้ ถ้าคุณเปิด Line นะนี่จะเป็นแชทคุณกับเพื่อนแล้วกันนะ คิดภาพแบบนี้นะ มันจะมาปรากฏตรงนี้เลยครับ นี่คือความพิเศษของมัน มันปรากฏขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่า ad ให้คนเห็นเพราะเขาให้ความสำคัญกับตัว Beacon เป็น priority หนึ่งก่อน มือถืออยู่ตรงไหนใกล้ตัว Line Beacon ตัวไหน คุณจะได้รับโฆษณาตัวนั้น วันนี้ก็เลยเริ่มมีหลายค่ายพยายามแบบเอ้ยขาย device ตัว Line Beacon ให้กับแบรนด์ต่างๆ ได้ซื้อไปใช้แล้วก็บอกว่าเผื่อมีกลุ่มเป้าหมายคุณกำลังเปิด Line อยู่ในเวลานั้น ถ้าเมื่อไหร่เขาเปิด Line อยู่ในเวลานั้นขึ้นมา และ device คุณอยู่ในระยะรัศมีประมาณสัก 25 เมตร หรือ 50 เมตรก็แล้วแต่ user รายนั้นจะเห็นโฆษณาของคุณก่อน จะเป็นโฆษณาจาก Line ปกติ นี่คือ point ที่ 1 ในมุมนึงมันคือ free ad advertising มันทะลุเข้ามาก่อนเลยนะครับมันทะลุเข้ามาก่อนเลย ถ้าตัวส่งสัญญาณคุณอยู่ในระยะรัศมีของไอ้เจ้า beacon ตัวนั้น ข้อดีถัดมาวันนี้ beacon อยู่ได้นานนะครับ เท่าที่ผมเข้าไปไล่เช็คอ่านดูเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะอยู่ได้ประมาณสัก 12-18 เดือนแล้ว device ตัวเดียวครับ ไม่ต้องต่อปลั๊ก ใช้ถ่านกระดุม 3 ก้อนโดยประมาณนะครับ device ตัวเดียว device หน้าตาแบบเหมือนแท่งโทรศัพท์เมื่อก่อนอ่ะไม่ใหญ่มากอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยเท่าที่ search ดูก็จะมียี่ห้ออะไร DVO something เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะ เอาที่ search เจอนะครับ DVO อ่ะมียี่ห้อหนึ่งชื่อ DVO แล้วกันเนาะก็สามารถไปหาสั่งซื้ออะไรได้ก็แล้ว แต่หรือจะไปหาเจ้าอื่นก็ได้อันนี้ที่ผม search เจอนะครับพอมันเจอแบบนี้เสร็จนะไอ้กระดุมถ่านกระดุม 3 ก้อนอยู่ได้ 12-18 เดือน คุณติดไว้ตัวหนึ่งอ่ะสมมติทีนี้คุณลองมาดูภาพนะ ถ้าคุณเปิดร้านขาย something อยู่อ่ะสมมติอันนี้เป็นห้างอ่ะเป็นร้านค้าโซนร้านค้าต่างๆเนาะร้านคุณมีอยู่ร้านเดียวอ่ะแล้วคุณคิดภาพเงื่อนไข condition คือต้องเปิดไลน์แล้วก็อยู่หน้าแรกของไลน์นะครับไม่ใช่หน้าคุยแชทนะ เท่าที่ผมทราบนะไม่ใช่หน้าคุยแชทนะ ก็จะมีโอกาสเห็นโฆษณาที่คุณตั้งใจเซตไว้ในรัศมีประมาณ 25 อาจจะไปได้ถึง 50 หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ device นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคือ 25 เมตร ก็ cover พอกับคนที่เดินผ่านหรือคนที่อยู่ใกล้ๆ คุณก็สามารถติดตั้งไว้ที่หน้าร้านคุณได้ เพิ่มโอกาสขึ้นมาอีกนิดนึง นึกภาพออกไหมครับ แต่ทีนี้ในไอเดียผมมีไอเดียแบบหนึ่ง คุณคิดภาพนะ ด้วยไอ้เจ้า device ตัวนี้มันอยู่ได้ตั้งเป็นปีอะ1-2 ปีขึ้นมา let's say ปีขึ้นมาเนี่ย หมายความว่าคุณสามารถเนี่ยเอาไอ้เจ้า device ตัวนี้ไปติดไว้ตรงไหนก็ได้นะ แล้วมันก็จะส่ง information โฆษณาตามที่คุณต้องการออกไปให้ คิดภาพถ้าคุณเป็น retail เจ้าเดียวอันเนี้ยอาจจะช่วยได้แค่เล็กน้อย กับคนอยู่ใกล้บังเอิญเปิดไลน์เจอแล้วเห็น แต่ถ้าผมนะ สมมุติอ่ะผมเป็นโซนแบบ community mall something แล้วกัน ผมรู้ว่ามันจะมีคนเข้ามาจาก area ประมาณนี้สมมติเป็นภาพห้าง แล้วก็แบ่งเป็นโซน community อะไรอย่างเงี้ยสมมติผมว่าแบบมั่วๆแล้วกันนะ พอจะมองว่าเอ้ยถ้างั้นผมเอามาติดตรงนี้ ดักจุดคนจุดที่ 1 ดักจุดคนจุดที่ 2 ดักจุดคนจุดที่ 3 เผื่อมุมอับมุมที่ 4 แล้วยังไงต่อ ผมอาจจะ plan ให้มันว่ารัศมี 25 เมตรเนี่ยที่มันกลางเป็นวงกลมเนี่ยมันก็จะครอบคลุมพอให้เกือบทุกคนน่าจะได้เห็นโฆษณาที่เราตั้งใจ เห็นป่ะสมมติผมติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งอะตรงนี้ด้วย คุณก็กางรัศมี 25 เมตรไปติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นเจ้าของ media platform ของตัวเองอ่ะสมมติผมตั้งชื่อว่า media platform ของอะไรเดียสมมติชื่อห้าง retail หนึ่งแล้วกันretail C แล้วกันคิดอะไรไม่ออก retail C คุณจะสามารถ control ได้ว่าอยากให้มีโฆษณาอะไรขึ้นบ้าง ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละ condition ต่างๆ ก็แล้วแต่คุณจะไปกำหนด condition อะไรไว้อีกทีหนึ่งก็ว่าไป เห็นภาพอะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโดยเฉพาะธุรกิจ retail จำเป็นจะต้องโฟกัสสิ่งนี้ เพราะมันคือการ utilize พื้นที่ digital space บนพื้นที่ physical space ของคุณ ให้มัน maximize ขึ้นคือไม่ใช่แค่คนเดินผ่านมาแล้วเห็นถ้าเกิดคนเปิดไลน์พอดีแล้วคนไทยเนี่ยต้องบอกเลยคนไทยเนี่ยบ้าไลน์เป็นแบบต้นๆของโลกคนไทยเปิดไลน์บ่อยอยู่แล้ว โอกาสที่เขาจะเห็นโฆษณาของคุณก็จะยิ่งเยอะขึ้น ประเด็นถัดมาคือการวัดผลน่าจะวัดผลแบบไหนได้บ้าง การวัดผลก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ก็เห็นปกติมันก็คือตาม funnel ปกติแหละ ก็ตั้งแต่แบบมีคนได้รับนะครับ มีคนผ่านเท่าไหร่ ผ่านเท่าไหร่นะครับ แสดงผลนะครับผ่านหมายความว่าเดินผ่าน detect device ผ่านใน beacon ตัวนี้กี่เครื่องกี่ device แต่จะแสดงผลไหมอาจจะไม่แสดงผลเพราะมันต้องอยู่ใน condition ว่าต้องมีมือถือผ่านและต้องเปิด Line เห็นหน้าแรกของแชทซึ่งเป็นหน้าปกติใครๆเห็น ถัดมาคือกดอ่านเข้ามาใน ad ตัวนั้นนะครับ สุดท้ายคือคลิกกด conversion อ่ะให้มันเกิด conversion เกิดขึ้นอ่ะจะเป็นซื้อของจะเป็น booking จะเป็น whatever อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคิดภาพ journey แบบนี้นะครับ 1 มีคนนะครับสมมติตัวนี้เป็นตัว beacon ส่งสัญญาณมาสัญญาณกระจายออกมาสมมติอยู่ในระยะรัศมีสมมติ let's say 20 เมตร ถึงไหมถ้าถึงอยู่ใน step ที่ 1 ถ้าเกิดกดไลน์อยู่เปิดมือถืออยู่ดูไลน์อยู่ มันแสดงผล impression ขึ้นมาใน step ที่2อันนี้ต้องมานี่ step ที่ 2 ถ้าเกิดคนคนนี้กดอ่านเข้ามาก็จะอยู่ใน step ที่ 3 ถ้าคนคนนี้กด convert ซื้อรับโค้ด something whatever เป็น step ที่ 4 เห็นภาพไหมครับ ฉะนั้นผมว่าใครเป็น เจ้าของ retail ในวันนี้ควร invest กับเทคโนโลยีนี้ด้วยความง่ายความสะดวกของ device ตัวหนึ่งเท่าที่เช็คราคาล่าสุดเนี่ยก็ประมาณสัก 2,000 ประมาณเนี้ยราคาถือว่าไม่ได้โหดร้ายไม่ได้แพงไป config หลังบ้านนิดหน่อย คุณจะสามารถสร้าง ad network สร้าง media platform ของคุณเองได้ สมมติผมเป็น retail เจ้าหนึ่งผมจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาของตัวเองและทำยังไงต่อถ้าผมสร้างขึ้นมานะ ผมจะเอาไอ้พวก placement พวกนี้ที่ผมเป็นเจ้าของ device แล้วผมไปเซตเองหลังบ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหมือนการขาย media ให้กับแทนที่จะเป็นแบบขายแค่สื่อในพื้นที่ห้างก็เป็นสื่อดิจิตอลในพื้นที่ห้างผ่านไลน์อีก แล้วข้อดีอุปกรณ์พวกนี้มันสามารถ track ได้ว่ามีคนเดินผ่านจริงๆอ่ะเท่าไหร่ แค่ condition ว่าคนนั้นต้องมีมือถือแบตไม่หมด เปิดบลูทูธเปิดไลน์ซึ่งเข้า condition คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว คิดภาพนะ ถ้าเจ้าของ retail ใหญ่นะ โอ้โห ห้างใหญ่ๆ แบบสมมติอ่ะอันนี้เห็นเลย โอ้คุณจะเห็นเลยนะครับ ใครคิดแบบ Hijack Marketing Guerrilla Marketing นะ เอาไอ้ beacon พวกนี้แอบไปหย่อนตามที่ต่างๆ นะ ในห้างในตามที่สาธารณะนะ มันอยู่ได้เป็นปีไง คุณนึกออกปะถึงเวลาปีหนึ่งอ่ะคุณก็ทิ้งไปก็ได้ตกเฉลี่ยปีหนึ่ง let's say เครื่องละ 2,000 2,000 2,500 let's say เครื่องละ 2,000 สมมติ let's say อยู่ได้ปีครึ่ง ต้นทุนจริงๆอ่ะมันตกเดือนละประมาณแค่ผมว่า 150 บาทต่อเดือนอ่ะตัดใจทิ้งเลยก็ได้นะเนี่ยสมมตินะคุณจะทำ guerrilla นะคุณเอาไปหย่อนตามจุดต่างๆนะคุณก็สร้าง ad network map network คุณขึ้นมานะในการให้โฆษณามันขึ้นตามที่คุณต้องการ คุณก็เก็บ Data ได้อีก มันคือการจะเรียกว่าเป็นทำ IoT อ่ะ มันคือ IoT ad อ่ะ เพราะ device มันเล็ก อย่าลืมคุณเอาไปเหน็บใส่ใต้กระถางต้นไม้ก็ได้ เอาไปเหน็บใส่หลังป้ายก็ได้ ไปเหน็บใส่ตรงนู้นตรงนี้ก็ได้ นี่คือ way แบบ hijack ถ้าเกิดเป็น way แบบที่ถูกต้องและควรเป็นนะ ก็คือในพื้นที่คุณก็ไปวางไว้ตามชั้นต่างๆ ตามโซนต่างๆ เพื่อจะได้เก็บ 1 เก็บ traffic นอกจากคุณเก็บผ่านกล้องอยู่แล้วเนาะ เก็บ traffic ได้ เก็บ participate ได้ว่า เก็บเอาไปทำ remarketing ต่ออีกก็ยังได้ ลงทุนถือว่าไม่แพง คำนวณดีๆ เอาแปลนพื้นที่เรามาคำนวณพื้นแปลนของ Retail Hospitality อะไรก็แล้วแต่มาคำนวณเนี่ย ก็น่าจะประหยัดไม่ต้องติดทุก 25 ตารางเมตร เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นแบบรัศมี 25 ตารางเมตรสมมตินี่เป็นแปลนห้างถูกปะคุณก็อาจจะเป็นแบบเนี่ยเครื่องนี้ดักอยู่ตรงนี้ 25 เมตร เครื่องนี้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 อาจจะติดอยู่นี้เพื่อลดสัญญาณบอด 25 เมตร ก็ cover เพียงพอแล้ว let's say เครื่องละ25 เมตรนะ คุณคิดภาพอ่ะ let's say 1ตัวไปได้ 25 เมตรอ่ะ1ตัวไปได้ 25 เมตร คุณติดอีกตัวหนึ่งตอน 25 เมตรเนี่ย มันก็ไปได้ถึง 50 เมตรแล้วนะ total เนี่ย50 เมตรแล้วนะ ถ้าคุณ 4 ตัวเนี่ย คุณก็ตามไปได้ถึง 100 เมตรแล้วนะ นึกออกปะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก ฉะนั้นผมอยากจะแนะนำว่าธุรกิจ retail ทั้งหลายควรสนใจกับเรื่องของ beacon โดยเฉพาะ Line Beacon ได้แล้ว ผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะแล้วก็match กับ consumer ไทย คุณจะสามารถสร้าง ad platform ของตัวเองได้ฟรี แล้วสามารถถ้าเกิด ad platform ตัวนี้คุณมี traffic มากพอเอาไป monetize ต่อก็ยังได้ ห้างหนึ่งสร้างขึ้นมาลงทุนขึ้นมาติดตามจุดต่างๆ let's say ลงไปสัก 200 เครื่อง 250 เครื่อง คูณ 2,000 เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น 5,000 50,000 500,000 ก็คุ้มอะคุ้มในแง่ของ business of scale พอเห็นภาพไหมครับ ใช่ผมรู้สึกว่า Beacon อะไรที่ดีมาก เพราะมันสามารถ track ได้ว่ามีคนผ่านมาเท่าไหร่ ดีไม่ดี track ได้ถึงขนาดว่ามีคนอยู่ตรง area นั้นนานเท่าไหร่ track journey เดินผ่าน device นี้ไป device นี้ผ่าน device ID อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อยากเล่าให้ฟังประมาณนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้บริบทของบ้านเราเนี่ยเหมาะ รูปแบบทำไมผมถึงรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเหมาะมันเจาะ device มันโอเคแล้ว แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานของไอ้เจ้าตัว Beacon ที่และมันก็โอเคแล้วมันอยู่ได้ 18 เดือนโดยประมาณ แล้วก็ Line ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ support ตัวนี้เต็มที่ก็ willing ในการ support และคนไทยก็ติด Line มาก ผมว่าทุกอย่างมันบริบทจังหวะมันเหมาะเจาะเหมาะสม นี่คือการจะ build your Beacon Media Platform ขึ้นมา กลับไปที่ต้นทางนี่คืออย่างที่ผมมองว่านี่คือ Beacon become platform ที่ใครเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้จะสามารถทำอะไรได้เยอะด้วยเงินลงทุนที่ไม่ได้สูงมาก ใช้เงินหลักพันเริ่มได้ใช้เงินหลักหมื่นก็พอเห็นภาพใช้เงินหลักแสนนิดหน่อยกับการทำแคมเปญปกติ ผมว่าน่าลองทำในวันนี้โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นกลุ่ม retail มีพื้นที่มี area แล้วก็มี traffic เยอะ ประมาณนี้ที่อยากแชร์ให้ฟังให้เป็นไอเดียให้เป็นแนวทางครับ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้มาแล้วก็เป็นโอกาสที่ใครกล้าก่อน ลองก่อนจะได้รับ New S Curve ก่อนเมื่อมัน success ก็หวังว่าจะให้เป็นแนวทางไอเดียกับเพื่อนๆ นักการตลาดได้ ยังไงก็ใครชอบฟังเรื่องการตลาดแบบนี้ กลับเข้าไปกดติดตาม subscribe ในช่อง YouTube การตลาดวันละตอนด้วยนะครับ และจะเอาเรื่องการตลาดสนุกๆ มาเล่าให้ฟังกันทุกคืนวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกัน สวัสดีครับ